สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับ Drive by เต้ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาพบกับเพื่อนๆสมาชิกชาว Camry นะฮะวันนี้นัด meeting เล็กๆนะครับมากินกาแฟกันนะครับก็มีมาประมาณ4คันรวมรถผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักนะครับเจ้าของรถแล้วก็ ให้ไปดูรถที่เขาตกแต่งกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ มาที่คันแรกสวัสดีครับตอย
สวัสดีครับ
เพื่อนๆรถของน้องตอยผมเคยถ่ายไปแล้วแต่คือตอนนี้มากับรูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปเนาะตอยไปทำอะไรมาบ้างคันนี้
อ่า อันนี้ตอนนี้ไปเปลี่ยนสีมาใหม่ครับรับสีมาใหม่
เปลี่ยนสีมาใหม่นะฮะแต่
ครับแล้วก็ ล้อลายใหม่ครับ
ณตอนนั้นนะครับจะเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็ล้อจะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้มันเรียกว่าสีอะไรตอยมันดูสวยเหมือนกันเนาะ
อ่า
ขาวขาวนมป่ะ เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยครับ
มันจะสีคล้ายๆเกยอนนะครับพี่
นะครับ
เขาบอกว่าคล้ายๆอะครับ
อันนี้ก็คือไป wrap มาทั้งคันเป็น wrap ฟิล์มเนาะ
ใช่ครับ เป็นแกะรอยครับ
ก็ อันนี้ทำที่ร้านไหนมาตอย
อ่าร้านพี่ต้นคาซ่าครับ
ออโต้ลิฟเทคใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าสนใจก็ไป wrap ได้นะครับซึ่งตอยใช้เป็นรุ่นไฮบริดอยู่เนาะตัวนี้ไฮบริดแต่เป็นตัวก่อน
ใช่ครับ
Minor Change นะครับ แล้วก็ใส่ชุดแต่งอันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นชุดแต่งของโมเดลลิสต้านะครับอันนี้ติดของศูนย์มาเลยป่ะตอย
ใช่ครับ
นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับคันนี้แล้วก็ นอกจากนั้นมีล้อเราเพิ่งเปลี่ยนมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นล้อของ
เวคครับ
ล้อเวชนะครับขอบ19นะครับ อันนี้หน้ากว้าง 8.5 ใช่ไหม
ใช่ครับ 8.5
แล้วหลังก็เต็มๆเลยประมาณ
9.5
9.5 นะครับมากับ ยางโตโยพ็อกเซสปอร์ตนะครับเพื่อนๆ245 40 R19 แล้วก็ที่โดดเด่นอันนี้เราใส่เบรกหน้าเป็นตัวของ
คาดิแลกครับ
Cadillac CTS-V นะครับ ปั๊ม6 pot นะครับเพื่อนๆแล้วก็ จาน380ป่ะอันนี้
ใช่ครับ380ครับ
ล้อยาง เบรกอันนี้โดนมาที่ไหนมา
เลสเปคครับ
เลสเปคใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เราจัดทรงด้วย strut ป่ะครับ
ครับใช่ครับ
strut ของอะไรครับอันนี้
ISR ครับ
ISR นะครับ
เวกไอ
ประมาณนี้ครับประมาณ2นิ้วสอดแน่นๆนะครับ รถ ของตอยวันนี้ที่มาก็คือมาพูดคุยกันนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือมี wrap สีนะครับโดยใช้ฟิล์มนะครับแล้วก็มีชุดแต่งโมเดลลิสต้าล้อยางโช้คเบรกนะครับประมาณนี้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูที่คัน2กันดีกว่า คันนี้เป็น Camry นะครับถึงจะรุ่นเก่าแต่ยังสวยอยู่เลยนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ครับ ผมชื่อเดย์ครับพี่
ชื่อเดย์นะครับ Camry อันนี้มันเป็นตัว
ครับ
ACV อะไรรหัสอะไรอ่ะ
40ครับพี่
40ใช่40นะ
ครับ
อันนี้ตัวไฟท้ายมันจะเป็นกลมหรือสี่เหลี่ยมนะตัวนี้
สี่เหลี่ยมครับพี่
สี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฮบริดหรือตัวปกติครับ
ตัวปกติครับ
ตัวปกติแต่เราแต่งมาเป็นไฮบริดใช่ปะ
ใช่ครับพี่
นะครับ เราก็แต่ง แนว clean clean เนาะ
ครับ
ไฟหน้าอันนี้คือเดิมโรงงานเลยปะ
เปล่าครับพี่เปลี่ยนเป็นของ Fortuner ครับ
อ๋อมันใส่ด้วยกันได้ด้วยเหรอ
สี่โล ใช่ครับแปลงตัวหลอดแก้ว
อ๋อคือแปลงข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้แปลงที่ไหนอะเด
เป็นร้านของพี่ที่รู้จักพี่เอกครับ สายสี่
ก็เป็นแนวทางเพื่อนๆได้เนาะ
ครับ
เนาะ อันนี้คือยกมาทั้งโคมข้างในใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
ตอนที่แปลงมาราคาแรงป่ะ
9,500ครับ
9,000 กว่าบาทเนาะโอ้ถ้าเพื่อนๆใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็เป็นแนวทางนะครับเผื่อว่าใครอยากจะได้ไฟที่ไม่เหมือนใครก็คือสามารถเอา Fortuner เป็น Fortuner ปีไหนอะมาแปลงโอ้ได้หมดเลย
ได้หมดครับ
โอเค แล้วก็ มีจัดทรงนะครับด้วยโช้คสตัดแล้วก็ล้อเนาะอันนี้เป็นล้อของ ยี่ห้อ305 Force ใช่ไหม
ครับพี่
ออกสีเทาๆนะครับ แล้วก็ มากับยาง ขนาด เท่าไหร่เนี่ย245 40 R19 นะครับก็คือสเปคเดียวกับของตอยเลยเนาะ
ครับพี่
ก็กำลังดีนะ รถแล้วก็มีให้ไปดูด้านท้ายนิดนึงครับเพื่อนๆ เหมือนหลังจะ กว้างกว่าด้านหน้าเนาะ
ครับ
หลังกว้างกว่าด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟอันนี้เราไปเปลี่ยนมาถูกป่ะ
เปลี่ยนเป็นของไฮบริดครับพี่
ไฟเปลี่ยนทั้งโคมเลยเนาะอันนี้
ครับ
แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์นะครับตัวสปอยเลอร์ รุ่นนี้คือ แต่งไม่ต้องเยอะก็ถือว่าสวยแล้วเนาะ
ครับพี่
แต่ก็มีท่อใช่ป่ะอันนี้ท่อของอะไรครับ
ใช่ครับ AZC ครับพี่
ของ ASC อันนี้คือเปลี่ยนทั้งเส้นหรือว่าเฉพาะปลายครับผม
เฉพาะปลายครับ
เฉพาะปลายอย่างเดียวใช่ไหมราคาแรงไหมครับอันนี้ตรงรุ่นเลยป่ะ
ครับพี่
ราคาแรงไหม
ราคากำลังดีครับพี่หมื่นบวก
10,000 กว่าบาทใช่ไหม ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ สามารถเอาแนวทางของน้องเดย์ไปตกแต่งได้นะครับ น้องเดย์ ก่อนหน้านี้น้องเดย์รถเตี้ยกว่านี้แต่คือไปดึงขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครชอบแนวเตี้ยก็จัดทรงลง มากกว่านี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปพบกับคันสุดท้ายดีกว่านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆคันสุดท้ายนะครับวันนี้ เป็นรถ Toyota Camry ACV 70 ตัวก่อน Minor Change นะครับแต่คันนี้ เป็นคันที่ผมว่าเป็นหนึ่งในคันที่เตี้ยที่สุด นะครับที่ผมเห็นในกรุงเทพมาแล้วนะครับเจ้าของรถยืนอยู่ด้านข้างผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมชื่อเอครับ
ครับคุณเอนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นไฮบริดเนาะ
ตัวไฮบริดลองไฮบริดครับของท็อปครับ
เป็นสีขาวเรียกขาวมุกใช่ไหมคุณเอทำอะไรไปบ้างคันนี้
ขาวมุก ตัวนี้ก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนเบรก เปลี่ยน โช้ค
นะครับ
ครับ โช้คใช้ RSR
โชว์ไอนี่นะครับเพื่อนๆเตี้ยมากจริงเตี้ยแบบ1นิ้วสอดแบบแน่นๆมากๆเลย
มา
เตี้ยขนาดนี้ใช้งานเป็นไงบ้างครับ
ปกติครับใช้ทุกวัน
ปกติเลย
ครับ
มีเบียดซุ้มมีอะไรบ้างไหมครับ
มีเฉพาะจ้ำแรงๆอย่างเดียวฮะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็ เปลี่ยนล้ออันนี้เป็นล้อขนาด20นิ้วใช่ไหมครับ
28.5 off 40
อ่าฮะเป็นของ
ฮะทั้งสี่ล้อ
G-Force สเปคเข้ากันหมด8กว้าง 8.5 นิ้ว off 40 นะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรเนาะไม่
ไม่ติดปัญหาอะไรครับ
ล้อมันก็จะไม่ได้แบบออกแนวยืดนะครับมันจะออกแนวแบบ อยู่ในซุ้มพอดีนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู fitment ก็คือกำลังสวยนะครับแล้วก็เตี้ยขนาดนี้นะครับ แล้วก็มากับเบรกนะครับ เบรกอันนี้เป็นตัว CTS ใช่ไหมครับ6 pot
เป็น Brembo ก็จะไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นข้างหน้าของ Cadillac มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
CTS-V เนาะ Cadillac 6 pot นะครับ
ฮะ ของข้างหลังเป็นของ GTR
ข้างหลังนะครับ ก็ตัวหลังนี้นานๆจะเห็นทีนะครับ เป็นตัว GTR แต่จริงๆทรงคล้ายๆตัว CTS เลยนะครับ อันนี้เป็น4 pot หลังนะครับแล้วก็ fitment ด้านหลัง1นิ้วสอดแน่นๆนะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าสวยงามมากอย่างล้อยาง ตัวยางใช้ตัวโตโยนะโตโย
ครับ
Proxes Sport
โตโย ครับ
2 2 4 5 3 5 20ล้อยางเบรกโช้คเนี้ยอันนี้ไปจัดที่ไหนมาครับ
245 35 20 จัดที่ Respect มาครับ
อ๋อที่ร้านพี่ดีมนะครับก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับราคาก็ติดต่อสอบถามร้านค้าได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มากับท่อนะครับนี่ ท่ออันนี้เป็น ท่อคู่นะครับ
ทำท่อหลอกไว้
อ๋ออันนี้ท่อหลอกใช่ไหมครับ
ครับ
ทำที่ร้านไหนมาครับ
อาร์ตท่อซิ่ง
คุณอาท่อซิ่งนะครับแต่ก็คือได้ข่าวว่าในอนาคตก็อยากจะเปลี่ยนเป็นท่อใหม่ใช่ไหม
ครับ กำลังดูอยู่อะครับว่าจะใช้ของไอดี
อือฮึ อือฮึ
ครับ
โดยรวมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่เตี้ยมากๆเลยนะครับแล้วก็ ใครสนใจแนวนี้ก็สามารถนำเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆได้เลยนะครับอนาคต คันนี้นะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวก็จะมีการโพสต์ในกลุ่มให้เห็นเนาะ
ครับ
ใครสนใจก็ สามารถพูดคุยกับทางคุณเอในเพจได้เนาะ Camry เนาะ ถือว่าเป็นรถที่สวยมากขอบคุณคุณเอมากนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้ ผมมีโอกาสได้มา meeting กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ มากินกาแฟมาพูดจากรู้จักพูดคุยกันเรื่องของแต่งอะไรเงี้ยในอนาคตถ้ามีการจัด meeting เล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามในเพจแล้วกันนะครับอาจจะมีการนัด meeting กันอีกมากินกาแฟมาคุยกันอะไรรู้จักกันนะครับสำหรับเพื่อนที่ ขับ Camry นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับมาคุยกันได้จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้นะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ